ขณะนี้ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุมก.ขอนแก่น AM 1314 กิโลเฮิรตซ์ต่อจากนี้ไปท่านจะได้รับฟังรายการรอบรู้วิชาการเกษตรกับสวพ3ดำเนินรายการโดยทีมงานสถานีวิทยุมก.ขอนแก่นและสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่3กรมวิชาการเกษตร สถานีวิทยุมก.ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรอบรู้วิชาการเกษตรกับสวพ3นะคะ วันนี้ค่ะพบกับดิฉันสุพรรษาสาดาเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็คุณปวีณาทรักษา นักวิชาการเกษตรชำนาญการพิเศษหรือว่าคุณโยค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสานต่อนะคะกับเรื่องที่เราค้างกันเอาไว้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ก็ยังพูดคุยในเรื่องของโรคใบด่างมันสำปะหลังกันอยู่ค่ะ สำหรับในตอนนี้นะคะเราก็จะมาสานต่อกับเรื่องของการเฝ้าระวังแล้วก็ป้องกันท่อนพันธุ์ติดโรคใบด่างมันสำปะหลังค่ะ
ค่ะ
ให้คุณโยนะคะได้พูดถึงว่าต้องเฝ้าระวังอะไรยังไงบ้างค่ะ
ค่ะ ค่ะ เฝ้าระวังหลักๆเลยก็คือเฝ้าระวังท่อนพันธุ์นะคะท่อนพันธุ์ที่เป็นโรคที่ติดโรคนะคะ สมมุติว่าเราปลูกมันสำปะหลังแล้วแต่ท่อนพันธุ์เราได้มาจากแหล่งที่เราไม่ทราบนะคะหรืออาจจะเป็นญาติให้มานะคะหรือเพื่อนบ้านให้มาหรือว่าซื้อจาก
ค่ะ
แหล่งอื่นก็ตามนะคะเพราะฉะนั้นก็จะบอกให้เกษตรกรค่ะ เฝ้าระวังด้วยตัวเองค่ะโดยการที่ดูในแปลงนะคะว่า
อืม
ท่อนพันธุ์มันสำปะหลังที่มีการติดโรคแล้วอะค่ะจะมีการแสดงอาการตั้งแต่ระยะปลูกตั้งแต่2เดือนเป็นต้นไปเลยนะคะเพราะฉะนั้นการสำรวจแปลงด้วยตัวเองอย่างน้อยทุก2สัปดาห์ค่ะจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่จะกำจัดโรคไม่ให้ระบาดเพิ่มเติมขึ้นได้นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะว่าถ้าเกิดมันสำปะหลังเป็นโรคนะคะโดยเฉพาะที่มาจากท่อนพันธุ์จะทำให้ผลผลิต เสียหายถึงขนาดเก็บเกี่ยวไม่ได้เลย
อืม
เสียหายไปถึงร้อยละ80ถึง100เลยทีเดียวใช่ค่ะคือปลูกแล้วก็
ขาดทุนไปอีกอะ
เสียเวลา
อืม
เสียเงินทองนะคะแล้วก็เสียแรงงานแล้วก็ไม่ได้ผลผลิตค่ะแล้วก็เหมือนจับเสือมือเปล่าอะค่ะก็อย่างนี้เกษตรกรก็ต้องระมัดระวังเฝ้าระวังด้วยตัวเองนะคะค่ะ
ค่ะ แต่ว่าถ้าเราเฝ้าตั้งแต่ตอนแรกก่อนที่จะมาปลูกน่ะมันก็จะง่าย
ค่ะ ใช่ค่ะ
กว่าการกำจัดใช่ไหมคะแต่ว่าถ้า
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่ระวังตั้งแต่ตอนแรกก่อนเอามาปลูกนะแล้วปลูกแล้วมาเกิดเนี่ยโอ้โหอันนี้แบบระวังยากมาก
ถูกต้องค่ะแล้วถ้าเกษตรกรนะคะไม่แน่ใจว่าท่อนพันธุ์นั้นน่ะเมื่องอกมาแล้วเป็นอาการของโรคใบด่างมันสำปะหลังหรือเปล่านะคะก็ให้ติดต่อกับเกษตรตำบลที่อยู่ใกล้บ้านเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้เกษตรตำบลที่อยู่ใกล้บ้านเกษตรอำเภอนะคะก็จะทราบลักษณะอาการของโรคค่ะแล้วก็แนะนำได้ว่าถ้าเกิด
อืม
มีการ ติดโรคแล้วท่อนพันธุ์ติดโรคหรือว่าต้นเป็นโรคแล้วเนี่ยจะต้องทำยังไงนะคะเพราะว่ามันก็จะมีวิธีการอยู่ว่าถ้าเจอ ในแปลง น้อยกว่า10ต้นหรือว่าเจอในแปลงมากกว่า10ต้นเนี่ยวิธีการกำจัดก็จะแตกต่างกันค่ะ
อื มอันนี้ขอถามคุณโยนะคะ
ค่ะ
จากส่วนตัวเนาะว่า มันสำปะหลังเนี่ยต้อง
ค่ะ
เขาขยายพันธุ์หรือว่าปลูก จากท่อนพันธุ์อย่างเดียวเหรอคะ
เป็นหลัก ใช่ค่ะเป็นหลักเลยค่ะใช้
อืมไม่มีขยายพันธุ์อย่างอื่นเหรอ
ใช้ท่อนพันธุ์เป็นหลักค่ะ
อืมใช้ท่อนพันธุ์เป็นหลักอืม
ค่ะปลูกแล้วก็รอให้เจริญเติบโตแล้วก็ให้รากสะสมอาหารค่ะพอถึงเวลาระยะเวลา8เดือนหรือว่า10เดือน12เดือนก็เก็บเกี่ยวแล้วก็
อืม
เอา ท่อนพันธุ์นั่นนะคะที่มาจากแปลงเดิมหรืออาจจะไปซื้อมาใหม่ค่ะแล้วก็ตัดสั้นประมาณ20-25หรือ30เซนค่ะแล้วก็เอามาปักลงในแปลงใน
อืม อืม
เป็นการปลูกในฤดูถัดไปค่ะ
อืมอย่างเงี้ยเนี่ยก็คงจะมีคนที่
อืม
ขายท่อนพันธุ์โดยเฉพาะปลูกเพื่อขายท่อนพันธุ์โดยเฉพาะถูกต้องไหมคะอื
ใช่ มีเหมือนกันถูกต้องค่ะก็จะมีการขายท่อนพันธุ์โดยที่บางทีลานมันใกล้บ้านที่รับซื้อ
ม ค่ะ
หัวมันสำปะหลังของเรานี่แหละค่ะเป็นคนรวบรวมท่อนพันธุ์จากแหล่งอื่นแล้วก็เอามาขายให้เรานะคะ
อืม อื ม
ค่ะ
ค่ะเป็นอย่างนั้นนั่นเองนะคะเข้าใจแล้ว
ใช่ค่ะ
<laughs> หรือว่าขยายพันธุ์ด้วยอย่างอื่นที่จริงก็ท่อนพันธุ์เป็นหลัก
ค่ะ ท่อนพันธุ์เป็นหลักเลยค่ะ
ค่ะนี้มาพูดถึงว่าอ่ะปลูกไปแล้วแล้วก็เรามาพบโรคทีหลังเนี่ยจะทำยังไง
ค่ะ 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 ค่ะ
ตกใจไหม
มันเป็นโรคใหม่
<laughs> เออค่ะ
ถ้าเรายังไม่รู้จักนะคะก็จะนึกว่า เหมือนโรคมันสำปะหลังอื่นๆปกติเพราะว่า
อื ม
มันมีโรคที่คล้ายคลึงกันนะคะแล้วก็ บางทีตัวเกษตรกรเองก็ไม่ทราบว่านั่นคือการเกิดโรคบางทีก็อาจจะนึกว่ามันเป็นการเกิดจากสารเคมีหรืออย่างอื่นนะคะอย่างที่เราได้คุยกันมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะเพราะว่ามันอาการคล้ายกันมันจะต่างแค่ลักษณะใบจะหนาจะบางแค่นั้นเองอืม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะก็ต้องมีความสังเกตนิดนึงนะคะถ้าพบโรคแล้วนะคะมีวิธีทำยังไงได้บ้างนะคะก็จะมีหลักๆเลยอยู่4วิธีด้วยกันก็คือ หนึ่งก็คือขุดถอนทำลายเลยค่ะ เป็นวิธีที่ดีที่สุดนะคะที่เราแนะนำ
ค่ะ ค่ะ
ต้นที่มันต้องสงสัย ไม่ต้องรอช้าค่ะ
อืม
ขุดถอนทำลายนะคะถ้าเป็นต้นสองต้นขุด
ไม่ต้องเสียดายนะคะ
ค่ะถอนทำลายไปเลยใส่ถุงดำหรือกระสอบนะคะหรือไม่ก็ ฝังดินนะคะทำยังไงก็ได้ที่หลักก็คือไม่ให้ มันสำปะหลังต้นนั้นสามารถเจริญเติบโตงอกขึ้นมาได้อีกนะคะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็อย่างที่สองก็คือทำลายแมลงหวี่ขาวยาสูบนะคะที่เป็นพาหะ ของโรค ที่นำไวรัสเนี้ยไปติดยังต้นอื่นนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าวิธีเนี้ยก็จะสามารถทำได้ยากหน่อยเพราะว่าแมลงหวี่ขาวด้วยความที่เป็นแมลงที่มีปีกแล้วก็บินได้ไกลนะคะเราก็จะป้องกันกำจัดได้ยากแล้วก็ถ้าหากว่าเกษตรกรนะคะ
ค่ะ
ใช้สารเคมีก็จะเพิ่มต้นทุนแล้วก็เป็นอันตรายต่อตัวเองเพราะฉะนั้นวิธีที่ดีที่สุดที่เราบอกเลยก็คือขุดถอนทำลายต้นที่เป็นโรคหรือต้นที่เราสงสัยนะคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะจะได้ไม่มีต้นตอ
ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ ให้สังเกตดูแปลงข้างเคียงด้วยค่ะว่ามีอาการของโรคหรือเปล่านะคะถ้ามีอาการของโรคแล้วเราสามารถ
อืม
ทำลายแมลงหวี่ขาวที่เป็นพาหะของโรคหรือว่าไม่ได้ปลูกพืชที่เป็นแหล่งอาศัยของแมลงหวี่ขาวได้อันนั้นก็จะช่วยได้เยอะนะคะค่ะแล้ว เจ้าหน้าที่นะคะเวลาที่พบโรคจะมีการสำรวจในรัศมี 5 กิโลเมตรซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้ทำมาแล้วนะคะแต่ว่าสำหรับตัวเกษตรกรเองอาจจะทำแบบนั้นไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ดูแปลงข้างเคียงของตัวเองแล้วก็ในชุมชนของตัวเองค่ะแล้วก็ถ้าพบว่าเป็นโรคจริงๆนะคะก็ให้ช่วยกันกระจายข่าวบอกกันต่อๆค่ะแล้วก็ช่วยกันระมัดระวัง
ค่ะ อืม
แล้วก็เฝ้าระวังนะคะไม่ให้มันแพร่ระบาดไปได้ไกลนะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยคือในแปลงของเกษตรกรเองเนี่ย
อืม
ต้องติดตามโรคค่ะ ทุกอย่างน้อย2สัปดาห์คือถ้าเป็นไปได้เราอยากจะให้เดินทุกสัปดาห์เลย
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกษตรกรไม่สะดวกนะคะเราก็จะบอกเกษตรกรว่า ให้พยายามเดิน ที่เป็นรูปตัวยูอะค่ะ1 แถวเว้น3แถวอะให้ได้อย่างน้อย2สัปดาห์นะคะ
ค่ะ อืม
จนจนกว่า จะถึงระยะที่เราจะเก็บเกี่ยวผลผลิตเลยค่ะค่ะ
อืม สงสัยอยู่ตรงที่ว่าให้เว้นแถวเนี่ยแล้วในช่วงระหว่างที่เราเว้นเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
จะไม่พลาดเจอไอ้โรคนี้เหรอคะคุณโย
ถ้าเป็นต้นโตเนี่ยอาจจะมีโอกาสพลาดเพราะว่าด้วยความที่ต้นสูงท่วมหัว
อืม
เราก็ อาจจะสังเกตได้ยากหน่อยอะค่ะ
ค่ะ
ถ้ายังไงอะถ้าสมมติว่าเกษตรกรอะถ้าเป็นช่วงต้นโตนะคะจะขอให้เกษตรกรเดินถี่นิดนึงอาจจะแถวเว้นสองแถวหรือในระยะที่เราสามารถมองเห็นค่ะเพราะว่าถ้าเป็นต้นเล็กอะถ้าสมมุติว่าเรามองได้ไกลอะค่ะ
อืม ค่ะ อื ม ค่ะ
บางที ถ้าเกิด เดินแถวเว้น3แถวแล้วยังสามารถมองเห็นได้ก็อาจจะเลื่อนไปเป็น4หรือ5 แถวได้ไม่เป็นไรแต่ถ้าตามหลักวิชาการจริงๆแล้วอะค่ะก็จะบอกว่าให้เดินแถวแล้วก็เว้น3 แถวค่ะเป็นรูปตัวยู
อื ม ค่ะ อื ม อืมแล้วก็ดูลักษณะของต้นด้วยเนาะถ้าต้นเล็กเราสามารถเว้นได้มองได้ไกลแต่ถ้าต้นสูงเนี่ยอาจจะทำไม่ได้อาจจะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เว้นถี่นิดนึงอัน
ถี่นิดนึงเพราะว่าแต่ว่าก็จะเดินลำบากนะคะด้วยความที่กิ่งก้านมันจะเยอะนะคะแล้วก็ใบก็จะสูงท่วมหัวเราเพราะฉะนั้นก็ต้องดูดีๆค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะค่ะปู่ก็พยายามนึกภาพอยู่นะคะเพราะว่าก็เคยเห็นภาพบางส่วนเวลาเดินทางไปเวลาเขาปลูกอยู่ตาม
ดูให้ละเอียด ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ข้างถนนเนาะก็จะเป็นที่ของเขาปลูกก็พยายามนึกภาพไปอยู่นะคะแต่ก็พอเข้าใจนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ผ่านไปนะคะกับกรณีที่พบโรคใบด่างมันสำปะหลังมีอยู่ 4ข้อด้วยกันทีนี้เราจะไปเจาะลึกนะคะกับวิธีทำลายต้นมันสำปะหลังที่เป็นโรคแต่ว่ามาคอยติดตามในช่วงหน้านะคะช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ปัญหาพลังงานและอาหาร แต่ประเทศไทย สามารถสร้างแหล่งอาหารและพลังงานที่มาจากพืชบนที่ดินของเราได้ ถ้าวันหนึ่ง ที่ดินเหล่านี้หายไป คนไทยจะขาดอาหารพลังงาน เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยและยารักษาโรค
ร่วมรักษาที่ดินทำกินสำหรับวันนี้และวันหน้า เพื่อความมั่นคงของลูกหลานไทยในอนาคต สถานีวิทยุมก.รณรงค์ให้เกษตรกรไทยไม่ขายที่ดินทำกินสร้างแผ่นดินเกิด
ค่ะก็กลับเข้ามาในช่วงที่2นะคะช่วงที่แล้วนะคะเราจะพูดคร่าวๆนะคะกับกรณีที่พบโรคใบด่างมันสำปะหลังทีนี้ค่ะจะมาเจาะลึกนะคะวิธีทำลายต้นมันสำปะหลังที่เป็นโรคกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ วิธีทำลายต้นมันสำปะหลังที่เป็นโรคนะคะใช้วิธีเดียวเลยค่ะก็คือทำลาย
อืม
ทั้งต้นทำลายใบยอด ต้นแล้วก็
ค่ะ
ถ้าหากว่า มีผลผลิตนะคะก็จะ ให้เกษตรกรนะคะด้วยความที่เพื่อให้จำหน่ายได้นะคะก็จะให้ตัดเฉพาะส่วนที่เป็น หัวที่เป็นสะสมอาหารเท่านั้นนะคะค่ะก็สำหรับวิธีหลักๆของการทำลายก็จะมี
อืม
ก็ต้องพิจารณามีหลักเกณฑ์2แบบนะคะก็คือถ้าหากเราพบโรคในแปลงนะคะไม่เกิน10ต้นต่อไร่นะคะ มันก็จะมีต้นที่มี2แบบคือยังไม่ลงหัวกับที่ลงหัวแล้วนะคะถ้าเป็นต้นที่
อืม
ยังไม่ลงหัวก็คือต้นเล็กนะคะอาจจะปลูกตั้งแต่2เดือนขึ้นไปนะคะแล้วก็ ต้นแสดงอาการนะคะก็จะแนะนำว่าให้ใช้ถุงดำ ครอบต้นค่ะครอบต้นเสร็จแล้วก็ มัดปากถุงดำหรือใช้กระสอบก็ได้นะคะถ้าไม่มีถุงดำ
อืม
แล้วก็
อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับสีใช่ไหมคะอ๋อ
ไม่ได้เกี่ยวกับสีค่ะแต่ว่าทีเนี้ยทำอย่างไรจะให้ต้นมันตายลงนะคะ
อืม
เราก็จะแนะนำให้เกษตรกรเนี่ยเอาไปวางใน บริเวณแปลงนั่นแหละค่ะอย่าถือกลับบ้านนะคะ
ค่ะ
อย่าถือไปที่อื่นเพราะว่าถือว่าเป็นแหล่งแพร่ของโรคแล้วเพราะฉะนั้นก็จะให้ใช้ถุงดำหรือกระสอบค่ะใส่ถุง
ค่ะ ค่ะ
ทุกส่วนของต้นจะต้องอยู่ในถุงนะคะแล้วก็มัดปากให้สนิทเสร็จแล้วก็เอาไปตากแดดค่ะ
อืม อืม
ที่ใช้แดดเพราะว่ามีความร้อนแล้วก็มีรังสี
ค่ะ
UV เพราะฉะนั้นก็จะช่วยในการทำให้ต้นตายได้นะคะค่ะแล้วก็ให้แน่ใจว่าต้นตายนะคะ
อืม ค่ะ
ค่ะหรือไม่ก็สมมุติว่าถ้า สามารถขุดหลุมเกษตรกรขุดหลุม ให้มันสูงสัก 2-3 เมตรแล้วก็ ใส่ลงในหลุมก็ได้ค่ะเพื่อความแน่ใจจะฉีดสารเคมีที่เป็นสารกำจัดวัชพืชลงไปก่อนที่จะกลบปากหลุมก็ได้เหมือนกันแต่ถ้าคือด้วยความที่ต้นมันน้อยไม่ถึง10ต้นต่อไร่นะคะ
อืม ค่ะ
ก็ง่ายสุดก็คือใส่ถุงหรือใส่กระสอบนะคะ
อืมค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ต้นเนี่ยก็ไม่ใหญ่มากเราถึงจะใส่กระสอบใส่ถุงดำได้
ค่ะ ใช่ใช่ถ้าใหญ่มากก็อย่างต้นที่ลงหัวแล้วนะคะ
อืม
ต้นก็จะสูงกว่าต้นขนาดเล็กที่ยังไม่ลงหัวเพราะฉะนั้นต้นใหญ่แบบนี้นะคะก็จะแนะนำให้หักเป็นท่อนหรือใช้มีดตัดสับนะคะแล้วเสร็จแล้วมีดที่เราใช้นะคะเพื่อไม่ให้แพร่กระจายโรคต่อไปได้ก็ไปล้างทำความสะอาดด้วยสบู่หรือน้ำยาล้างจานด้วยนะคะ
ค่ะ อื ม ค่ะ อื ม
แล้วก็ ตัดต้นใบยอดนะคะแล้วก็ในส่วนของเหง้าของมันสำปะหลังเหมือนกัน ตัดแล้วก็ใส่ถุงดำแล้วก็เอาไปมัดปากถุงให้สนิทหรือใช้กระสอบก็ได้แล้วก็ ใช้วิธีตากแดดเหมือนเดิมให้ตายอย่างน้อย7วันนะคะอย่างน้อย7 วันถึงจะแน่ใจได้ค่ะ
อืมค่ะ อืม ถอนรากถอนโคนเลยไหมคะ
ค่ะ ถอนรากถอนโคนต้องใช้แบบนั้นเลยค่ะต้องใช้คำนั้นส่วน
ค่ะ
เพราะว่าเนื่องจากว่าต้นน่ะลงหัวแล้วเพราะฉะนั้นก็จะให้ผลผลิตแล้วเกษตรกรก็จะมีคำถามว่าแล้วผลผลิตน่ะจะทำยังไงได้บ้างอยากเอาไปขายเพราะว่า
อืม อืมเชิงเสียดายแหละ
ได้ทุนมาบ้างก็ยังดีเพราะท่อนพันธุ์ตอนนี้ไม่สามารถเก็บได้อย่างน้อยขายผลผลิตนะคะก็แนะนำให้เกษตรกรน่ะตัดเฉพาะส่วน
<laughs> ใช่ อืม
ที่เป็นสะสมอาหารนะคะตัดไม่ให้ติดเหง้านะคะไม่ให้มีส่วนไหนงอกได้อีกนะคะแล้วก็เอาส่วนนั้นนะไปจำหน่ายได้ค่ะ
อืม อืม ค่ะ อืม
ค่ะ
ก็พูดง่ายๆก็ต้องเฉพาะหัวหัวจริงๆ
แล้ว เฉพาะหัวจริงๆค่ะไม่ให้ติดบริเวณเหง้าไม่ให้เป็นพวงไปอะค่ะค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ถ้ากรณีถ้าเราพบโรคระบาดเป็นวงกว้าง อันนี้เราก็จะตีความว่าพบไร่หนึ่งอ่ะพบ10ต้นขึ้นไปนะคะ
อืม
เราถือว่าเป็นการพบโรคระบาดเป็นบริเวณกว้างแล้วนะคะก็จะให้ถอนทำลายทั้งแปลงนะคะ
ต้องยอมขาดทุนแล้วล่ะทีนี้
ทั้งแปลงเลยค่ะทีนี้คือทั้งแปลงนั้นน่ะไม่สามารถ
ค่ะ
เอาไปใช้ได้
ขายจำหน่ายจ่ายแจกไม่ได้แล้ว
ยกเว้นเดี๋ยวจะมีข้อยกเว้นให้ว่านะคะเพราะว่าเรา
อ๋ออ๋อจะมีข้อยกเว้นใช่ไหม
เนื่องจากว่าถ้าระบาดมากขนาดนั้นนะมันหมายความว่าแมลงหวี่ขาวที่อยู่ในแปลงอ่ะ
อืม
ก็เป็นพาหะนำโรคไป บริเวณกว้างทั้งแปลงเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่อนุโลมให้ถอนแค่บางต้นที่เป็นโรคเท่านั้น
อืม ค่ะ อืม
ก็จะขอให้กำจัดทั้งแปลงเลยค่ะ ค่ะก็วิธีกำจัดก็เหมือนเดิมค่ะใส่ถุงดำหรือกระสอบค่ะแล้วก็มัดปากถุงให้แน่นแล้วก็เอาไปตากแดดนะคะ อย่างน้อย7วันค่ะแต่ว่าถ้าจำนวนมากจริงๆแนะนำให้ใช้รถแมคโครค่ะ รถขนาดใหญ่หรือขุดหลุมขนาดใหญ่ลึก 2-3 เมตรนะคะแล้วก็ ใส่ต้นนะคะลงไปแล้วก็ใช้สารกำจัดวัชพืชค่ะฉีดพ่นก่อน อาจจะมีการตัดหั่นสับหรืออะไรแบบนี้หรือว่า บดผลก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือใช้ดินกลบค่ะอย่างน้อยดินก็ต้องลึกดินที่กลบนะคะลึกอย่างน้อย50เซน
อืม
สูงอย่างน้อย50เซนค่ะ
ค่ะ
หรือถ้าเกิดทำวิธีนั้นไม่ได้นะคะมีอีกวิธีหนึ่งก็ให้ใช้เครื่องตัด ป่นสับ แต่ว่า ชิ้นส่วนของพืชจะต้องอยู่บนเราใช้พลาสติกปูก่อนค่ะ
อื
แล้วก็
ม
ชิ้นส่วนของพืชจะอยู่บนพลาสติก
ค่ะ
แล้วก็ ใช้พลาสติกคลุมทับอีกทีหนึ่งแล้วก็ไปตากแดดให้แห้งให้ตายอย่างน้อย7วันเหมือนกันนะคะ
อื ม อืม พูดง่ายๆก็ต้องมีรอง
รองค่ะ
แล้วก็ปิดอีกทีหนึ่งอืม
ใช่ค่ะเพื่อไม่ให้มีการระบาดของโรคต่อไปได้เพราะว่าชิ้นส่วนของพืชนะคะถ้าแมลงหวี่ขาวมาดูดน้ำเลี้ยงในส่วนที่ยังไม่ตายแล้วบินไป
ค่ะ อืมก็ไปติดอีก
ก็จะไปแพร่กระจายค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะทีนี้เราไปที่วิธีการป้องกัน
ค่ะ อันนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุดเลยนะคะ การป้องกันค่ะ อันแรกก็คืออย่างที่ได้เรียนไปแล้วว่าห้ามนำเข้าท่อนพันธุ์นะคะ หรือส่วนขยายท่อนพันธุ์มันสำปะหลังจากต่างประเทศนะคะ ยกเว้นมันเส้นและหัวมันสดอย่างที่มีตามพระราชบัญญัติกักพืชพศ2507นะคะ ฉบับที่6พศ2550ค่ะ ที่ได้เรียนไปแล้วนะคะ
อืมต้องเข้มตรงนี้แหละ
แล้ว ใช่ค่ะ แล้วก็ให้ช่วยกันนะคะ ถ้าเกษตรกรอยู่ตามชายแดนนะคะ ให้ช่วยกันสอดส่อง ไม่ให้มีการนำท่อนพันธุ์มาจาก
ค่ะ
ประเทศเพื่อนบ้านนะคะ
อืม
แล้วก็ ส่วนขยายพันธุ์ของมันสำปะหลังเหมือนกันนะคะ ก็ไม่ให้มีการนำเข้ามาจากต่างประเทศนะคะ
ค่ะ
หากพบนะคะ ก็ให้แจ้งเกษตรอำเภอ หรือสำนักงานเกษตรจังหวัดนะคะ หรือว่าแจ้งที่กรมวิชาการเกษตรได้เลยค่ะ เพราะว่า ตามแนวชายแดนของเรากรมวิชาการเกษตรก็จะมีด่านตรวจพืชมีเจ้าหน้าที่ประจำอยู่นะคะค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ อันที่3ก็คือใช้พันธุ์ที่ปลอดโรคค่ะ อันนี้สำคัญมากๆ คือพันธุ์ที่ปลอดโรคก็คือพันธุ์ที่ได้รับ หน่วยงานนะคะอย่างกรมวิชาการเกษตร
รับรองไหม อืม
ก็จะมีการขายท่อนพันธุ์ซึ่งมีการตรวจสอบมาแล้วว่าท่อนพันธุ์อันนั้นนะคะ
ค่ะ ปลอดภัยปลอดโรค
ปลอดภัยปลอดโรคถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นถ้า
อืม
จะใช้ท่อนพันธุ์แนะนำว่าให้มาจากแหล่งที่เชื่อถือได้นะคะถ้ามาจากกรมวิชาการเกษตรเชื่อถือได้แน่นอนนะคะหรือว่าจากหน่วยงานอื่นๆนะคะก็ให้สอบถามก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไม่ใช้ท่อนพันธุ์ที่มาจากแหล่งที่มีการระบาดของโรคหรือว่าท่อนพันธุ์ที่มีอาการของโรคนะคะไม่
อืม
ใช้เลยนะคะ
ค่ะ
ไม่ต้องเสียดายค่ะแล้วก็ท่อนพันธุ์ที่เราไม่ทราบแหล่งที่มาก็เหมือนกันนะคะ
อืม
แนะนำว่าหลีกเลี่ยงดีกว่าค่ะ
ถ้าสมมุติว่าอะมาจากญาติแล้วถามญาติอีกญาติเอามาจากไหนถ้าเขาตอบไม่ได้เราก็ไม่ต้องใช้
ค่ะ ใช่ค่ะตอบไม่ได้ก็ไม่ต้องใช้
อืมอืมอืม
ไม่ต้องเสียเวลาไม่ต้องลงทุน
แสดงว่าไม่อืมไม่ปลอดภัย
ใช่ค่ะแล้วก็สุดท้ายก็คือท่อนพันธุ์ที่มีการปนเปื้อนเชื้อไวรัสที่เรารู้อยู่แล้วว่ามีการปนเปื้อนเชื้ออันนี้ยิ่งใช้ไม่ได้ใหญ่เลยค่ะเพราะว่ายังไงก็เป็นโรคแล้วค่ะไม่ได้ผลผลิตแน่นอนนะคะ
อืม ค่ะ อืม
ค่ะ แล้วก็ สำคัญมากๆคือให้เกษตรกรนะคะสำรวจแปลงมันสำปะหลังอย่างสม่ำเสมอค่ะอย่างที่เรียนหลายๆครั้งว่าให้สำรวจสม่ำเสมอแล้วก็อย่างน้อยสัปดาห์ละครั้งนะคะถ้าไม่สามารถทำได้ก็ อย่างน้อยสัปดาห์ละ2ครั้งก็ได้นะคะ
ค่ะ
ให้กำจัดแมลงพาหะค่ะ ก็จะทำได้ยากหน่อยหากจะใช้สารฆ่าแมลงนะคะเราก็ไม่แนะนำเพราะว่ามันอันตรายทั้งผู้ใช้แล้วก็
ค่ะ
อันตราย คือเสียตังค์ด้วยนะคะก็จะไม่แนะนำวิธีนี้ใช่ค่ะ
อืมเพิ่ม เพิ่มต้นทุนไปอีก
หรืออาจจะใช้แบบชีววิธีนะคะ ใช้ตัวห้ามตัวเบียนพวกนี้ก็ได้แต่ว่าเกษตรกรก็ต้องใช้แบบมีความรู้ค่ะแล้วก็ใช้ให้ถูกต้องตามชนิดของตัวห้ามตัวเบียนนะคะ
อืม ค่ะ ต้องศึกษาก่อนใช้
ใช่ค่ะแล้วก็ ให้วิธีนี้ดีที่สุดค่ะก็คือการที่เกษตรกรทำตามเขตกรรมก็คือให้ดูความสะอาดของแปลงไม่ให้มีแหล่งอาศัยของพืชที่
อืม
เป็นแหล่งอาศัยของแมลงหวี่ขาวนะคะหรือว่าเป็นพาหะของโรคนะคะก็อย่างเช่นถ้าเราปลูกสบู่ดำละหุ่งพวกนี้ค่ะก็จะเป็นแหล่งของเชื้อไวรัสนะคะ
ค่ะ
ถ้าปลูกพวกพืชผักสวนครัวที่เป็นแหล่งของโรคนะคะก็จะเป็นพืชอาศัยนะคะ แล้วก็เฝ้าระวังไม่ให้มีการระบาดนะคะ ก็อย่างเช่นที่เรียนไปว่าถ้าเราปลูกโหระพากะเพราหรือว่าผักชีฝรั่งพวกมะเขือมันฝรั่งอะไรพวกนี้ค่ะก็จะเป็นแหล่งอาศัยของแมลงหวี่ขาวค่ะค่ะ
อืม
ก็หลีกเลี่ยงนะคะค่ะ
ค่ะทีนี้เรามาสุดท้ายจริงๆนะคะกับสายด่วนเฝ้าระวังโรคใบด่างมันสำปะหลังค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะก่อนที่จะไปถึงสายด่วนเฝ้าระวังนะคะ จะแจ้งเกษตรกรว่าถ้าหากว่าหลังทำลาย คือถ้าเราทำลายมันสำปะหลังทั้งแปลงแล้วนะคะ จะขอให้เกษตรกรเว้นการปลูกมันสำปะหลังไปก่อนอย่างน้อย 2 เดือน
อืมอืม
อาจจะไปปลูกพืชอย่างอื่นเช่นข้าวโพดหรือว่าถั่วเขียวไปก่อนก็ได้ หลังจากนั้นก็ใช้ท่อนพันธุ์ที่ปลอดโรคแล้วก็ ใช้พันธุ์เลือกใช้พันธุ์ที่มีความทนทานต่อโรคนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าหากว่ามีข้อสงสัยอะไรนะคะ สายด่วนเฝ้าระวังโรคใบด่างมันสำปะหลังของกรมวิชาการเกษตรค่ะ สามารถติดต่อได้ที่กลุ่มงานเฝ้าระวังศัตรูพืชกักกันนะคะ ของกลุ่มวิจัยการกักกันพืชค่ะ สังกัดสำนักวิจัยพัฒนาการอารักขาพืชของกรมวิชาการเกษตรนะคะ หรือว่าโทร 025798516 หรือ 0614152517 นะคะ หรือ 089-286-488 นะคะ ค่ะ แล้วก็สำหรับอีเมลนะคะ สามารถส่งจดหมายหรือข้อความไปที่อีเมลนะคะ ppspq@doa.in.th นะคะ แล้วก็ LINE ค่ะ มี LINE สายด่วนเฝ้าระวังโรคใบด่างมันสำปะหลังค่ะ ติดต่อไปได้ทุกช่องทาง
ค่ะ ค่ะตรงส่ วนนี้นะคะเจ้าหน้าที่ก็จะขึ้นให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะตามที่คุณโยพูดไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะคะของโรคใบด่างมันสำปะหลังค่ะเต็มอิ่มไปเลยนะคะ2สัปดาห์นะคะและแล้วเวลาก็หมดลงพอดีค่ะยังไงก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ติดตามรับฟังรายการรอบรู้วิชาการเกษตรกับสวพ3ได้ทุกวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 14:05 น.จนถึง 14:30 น.ทางสถานีวิทยุมก.ขอนแก่น AM 1314 กิโลเฮิรตซ์ออนไลน์ที่เว็บไซต์ www.ku-1314.com และ YouTube kuradio khonkaen